ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีอ่าช่วงบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ เสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่นไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ตอนช่วงเย็นนะคะ อ่ะเดี๋ยว อ่าแนวทาง อ่าในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์ให้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าก็มีอ่าพี่น้อง อ่าหลายๆท่านเนาะที่อ่า รอแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์กันอยู่นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะเลขเด่นนะคะ จากบุรีรัมย์สามตัวนะคะ มีมาให้เห็นกันทุกงวดนะคะ เด่นสามตัวมีมาให้เห็นอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ เดินมาเก็บลูกเชอรี่ที่ต้นด้วยนะคะ สุกอีกแล้วนะคะ เก็บได้หลายลูกเลยนะคะ เอาไปทำไอ้พริกเกลือนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี พริกเกลือน้ำปลาหวานนะคะ กินกับเชอรี่นะคะ อร่อยนะคะ หรือจะกินแบบอ่าสดๆแบบนี้ไม่ จิ้มพริกกับเกลือก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ จะรสชาติมันจะออกแบบอ่า หวานเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อร่อยนะคะ ลูกเชอรี่ ค่ะเดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซี ไป อ่าดูแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์กันนะคะ อันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศอ่าลงแนวทาง ตรงข้างบ้านนะคะ ตรงข้างต้นดอกทองอุไรนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จก็เดี๋ยว เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานที่ร้านต่อนะคะ หลังจากที่ร้านหยุดให้สองวันนะคะ สิบหก สิบเจ็ดนะคะ วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ ก็ ทำงานปกตินะคะ นี่ถ้ากินสดๆนี่ก็อร่อยเช่นกันนะคะ ลูกเชอรี่นะคะ กลิ่นลูกเชอรี่มันคล้ายๆไอ้มะเฟืองค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะรสชาติจะออก อ่าเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันก็ไม่ได้เปรี้ยวเกินนะคะ ก็คือเราคือว่า เราสามารถ อ่ากินแบบ สดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำน้ำจิ้มนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูแนวทางกันดีกว่าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เสียงฟ้ามันร้องตอนอ่าบ่อยเหลือเกินนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกนะคะอ่าคลิปที่ผ่านมาเนาะเราลงแนวทางอ่าติดบนล่างนะคะ จาก เอฟ ซี ชัยยา ให้น้อง เอฟ ซี ทางช่องดูกันแล้วนะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะอ่าแนวทางเลขวิ่งอ่าเลขติดบนล่างนะคะของ เอฟ ซี ชัยยานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ติดบนล่าง เอฟ ซี ชัยยานะคะ เข้านะคะ ให้สี่ตัวนะคะ มาสามตัวเลยนะคะ เข้าอ่าแปดห้าแล้วก็เจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งสองสี่นะคะศูนย์หนึ่งสองสี่นะคะเราลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูเลขวิ่งจากบุรีรัมย์กันต่อนะคะลมพัดเย็นสบายสบายเลยค่ะ แดดแรงแต่ว่าลมพัดนะคะอ่าแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานะคะอ่าของเก่านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ให้เด่นสองเจ็ดแปดนะคะ เด่นมาสามตัวเลยนะคะ แล้วก็จับคู่ชุดมาให้ก็เข้าที่เจ็ดสองนะคะนะคะ เลขออกสองสองเจ็ดนะคะในจับคู่ชุดมาให้เข้านะคะสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ เด่นเข้าหมดเลยนะคะสามตัวนะคะสองเจ็ดแปดนะคะสองเจ็ดนะคะ แล้วก็แปดก็ลงล่างนะคะมาดูของงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอ่าแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เด่นหนึ่งหกเจ็ดนะคะ แล้วก็วิ่งหนึ่งกับหกบนล่างนะคะจับคู่ชุดมาให้ห้าคู่นะคะ มีหกสามแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์นะคะจับคู่ชุดมาให้ห้าคู่นะคะ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เด่นสามตัวนะคะหนึ่งหกเจ็ดนะคะอ่าเลขวิ่งจากบุรีรัมย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี โดยเฉพาะเลขเด่นนะคะ มีหมาเห็นกันทุกงวดเลยนะคะใครจะซื้อตัวเลขนะคะ ก็ให้มีหนึ่งหกเจ็ดติดกันเอาไว้นะคะ หนึ่งหกเจ็ดนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยสองเจ็ดแปดนะคะ มาสามตัวเลยนะคะ ค่ะก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์กันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามรับชมแนวทางกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาดู กล้วยน้ำว้านะคะ ออกเครือหลังบ้านนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ดูหัวปีกล้วยนะคะเนี่ย ปีเบ้อเร่อเลย ปีใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น อ่า ต้นที่สองเลยนะคะ ที่ออก เครือนะคะ เครือแรกที่ออก อ่า เราตัดไปส่งให้แม่ค้าที่ตลาดขายไปแล้วนะคะ ดูลำต้นเขานะคะ เราก็ไม่รู้ว่ากล้วยพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากเลย ปีก็ใหญ่นะคะ นี่ อืม ยอก็ กำลังแตกยอดอ่อนๆเต็มนะคะ มะเขือพวงก็มีนะคะ หลังบ้าน เขือพวงก็ออก ออกลูกหลาย ลูกอยู่นะคะ ลูกอ่อนๆนะคะ นี่ก็แคแดงค่ะ อันนี้ต้นมะตูมแขกนะคะ ตูมแขกก็ เก็บยอดอ่อนมานะคะเนี่ย เอาไป กินกับพวกลาบน้ำตกส้มตำนะคะได้อร่อยมากค่ะ มะตูมแขก เสียงปลาโดดนะคะ